นะครับ มันจะมีท่อน้ำทิ้งที่ต้องสูงจากพื้นแล้วก็สายน้ำสายน้ำเข้า
ไปนั่งตรงนั้นเลย เข้าไปเลย ไม่เห็น
นะครับ
ใครไม่เห็นเข้าไปเลยนะครับ
ท่อน้ำทิ้งเนี่ยต้องยกสูงจากพื้นประมาณไม่เกินหกสิบเซนนะครับ เข้ามาดูก็ได้ครับ ว่าเดี๋ยว
อะอะไรไม่เกินหกสิบเซนนะฮะ
สายน้ำทิ้งนะครับ
สายน้ำทิ้งทำไมต้องยกขึ้นครับ
ทราบไหมครับทำไมต้องยกขึ้น คือสาเหตุที่ยกขึ้นเพราะว่าไม่ให้น้ำมันไหลออก แล้วก็ให้ปริมาณน้ำเนี่ยมันท่วมระยะของฮีเตอร์ด้วย ในเครื่องมันจะมีฮีเตอร์ทำความร้อน นะครับ ห้ามวางราบกับพื้นนะครับ ถ้าวางราบกับพื้นเนี่ยน้ำจะไหลออกทันทีเลย แล้วก็สายน้ำดีนะครับ ตอนที่ ในกรณีที่เวลาบิ้วเข้ากับเฟอร์นิเจอร์นะครับ ต้องคอยระวังเรื่องสายน้ำดีมันจะพับ ครับ บางทีที่แจ้งมาการ เปิดเครื่องแล้วน้ำไม่เข้าเครื่องอะไรเงี้ย ทีเครื่องไม่ได้เป็นอะไรครับ สายน้ำดีมันพับ นะครับ นี่หลักๆของการติดตั้งนะครับ แล้วก็สายปลั๊กไฟก็เป็นปลั๊กไฟธรรมดาครับ ก็เสียบปลั๊กได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าจะให้ปลอดภัยก็ต้องใส่เบรกเกอร์ก็ได้นะครับ ชนิดของปลั๊กไฟก็จะเป็นปลั๊กสาม สามรูนะครับ จะมีสายกาว สายไฟ สายนิวตัน นะครับ ต้องเดินสายกาวด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีฮีเตอร์ นะครับ ถ้าไม่มีสายกาวลงดินเนี่ย อาจจะโดดได้ ตรงนี้มีคำถามไหมครับ
เบเกอร์ใช้กี่แอมป์ครับ
เบรกเกอร์สิบห้าแอมป์ก็ไหวครับ
ตรงท่อน้ำดีที่เข้ามาต้องเป็นท่อกี่นิ้วกี่หุ่นครับ
ท่อประปาทั่วๆไปครับประมาณสี่หุ่นนะครับ ท่อประปาทั่วไปแล้วก็ใส่ เอ่อเป็น stop valve
สวาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งแล้วก็สายน้ำของเขาเนี่ยมันจะเป็นสายหกหุ่นเกลียวนะครับ
ครับ
เกลียวของเครื่องล้างจานเนี่ยที่เป็นสายน้ำดีให้ที่เป็นเส้นสีขาวๆเนี่ยครับ
ครับ
จะเป็นเกลียวหกหุ่นนะครับ
ตรงสีขาวใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อันไหนดึง
เส้นสีขาวที่เป็นเกลียวครับ เดี๋ยวขอถอดตัวถอดให้ดูครับ
อ่าถอดออกมาเลยพี่
พ่อสี่หุ่นแต่เกลียวแต่หกหุ่นใช่ป่ะ
แล้วก็มีมีไอ้อะไรนะ ไอ้ตัวตัวต่อ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวหกหุน
ลื้อเครื่องให้ดู
นะครับ
เดี๋ยวของคุณ
เกลียวเขาที่หมุนเข้าเนี่ย ถ้าเป็น stop valve ที่ขายทั่วๆไปยี่ห้อซันว่าอะไรเนี่ยมันจะเป็นเกลียวมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเกลียวหกหุน ก็เอามาต่อแล้วก็หมุนเข้าเกลียวนี้ได้เลย
อ่า
นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใส่
ต่อเข้า
stop valve เป็น stop valve แบบแบบฝังกับพื้นมาแล้วอะไรฝังผนังเนี่ย
อืมสี่หุ่น
ก็ต้องต่อ stop valve เพิ่มแล้วเพื่อต่อให้เกลียวหกหุนเข้ากับนี้ได้ นะครับ ถ้าเป็นสายฉีดชำระพวกนั้นจะเป็นสายสี่หุนนะครับ จะต่อเข้ากับตรงนี้ไม่ได้นะ ครับ
งั้นพอซื้อเครื่องต้องแนะนำให้ลูกค้ามีเอ่อ stop valve ใช่ไหมฮะ
ครับ โดยปกติแล้วต้องมี stop valve
อ่า stop valve
หรือว่า เวลา service หรือว่าอะไรเนี่ยต้องปิดน้ำได้นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเวลาจะถอดเครื่องล้างจานออกบางทีต้องปิดน้ำทั้งบ้านมันไม่ใช่ ครับต้องบอกลูกค้าด้วยว่าต้องใส่ stop valve ด้วยนะครับ